ด้านหน้าเนี่ยเขาก็จะตกแต่งโดยใช้โทนสีขาว clean ๆนะครับ ด้านบนก็จะมีลูกเล่นของการใช้อิฐช่องลมนะครับ เป็นอิฐบล็อกพรางสายตาในส่วนที่เป็นคอมเพรสเซอร์แอร์นะครับ ก็ดูมีความวินเทจนิดๆนะ ตรงนี้เนี่ยเป็นห้องนอนด้านหลังนะครับ แต่จะสังเกตว่ามันเป็นห้องนอนด้านหลังที่ไม่ได้แตกต่างจากห้องนอน master bedroom ห้องนอนใหญ่เลยนะครับ มีมุมสำหรับเขียนหนังสือด้วย แล้วก็มุมสำหรับที่เป็นมุม closet นะครับ ที่สำคัญคือมีห้องน้ำในตัวครับ ความเก๋อีกอย่างหนึ่งของบ้านในโครงการนี้ก็คือบ้านทุกหลังเนี่ยบ้านเลขที่ขึ้นต้นด้วย 99 หมดเลยนะครับ สายมูใครชอบเลขสวยเนี่ยน่าจะถูกใจ สวัสดีเพื่อนๆใน Channel The Living by อยู่สบายนะครับ วันนี้ออมพามาดูทาวน์โฮมสวยที่อยู่ใกล้กับม.ธรรมศาสตร์ รังสิตครับ ผมอยู่ที่โครงการ Previllage ธรรมศาสตร์ รังสิตจาก Prebuild นะครับ โครงการนี้เขาออกแบบโดยได้แรงบันดาลใจมาจากบ้านไทยสมัยก่อนนะ ในยุคปี 70 ครับ เอามา simplify นะครับ องค์ประกอบต่างๆ ให้เป็นตัวบ้านเนี่ยที่สวยงามน่าสนใจทีเดียวครับ ที่ตั้งโครงการเนี่ยอยู่บนถนนเชียงรากนะครับ เดินทางมาจากม.ธรรมศาสตร์ รังสิตได้สะดวกมากๆ รวมถึงอยู่ติดกับจุดขึ้นลงทางด่วนด่านเชียงรากของทางด่วนเส้นอุดรรัถยาด้วยครับ เรียกว่าสามารถขึ้นทางด่วนเนี่ยเดินทางเข้าสู่ใจกลางเมืองได้สะดวกสบายมากๆ พื้นที่บริเวณนี้นะครับมี 2 โครงการรวมกันนะครับ โครงการที่ผมจะพามาดูกันในคลิปนี้ก็คือ Previllage ธรรมศาสตร์ รังสิตเป็นทาวน์โฮมสวยนะครับ ส่วนอีกโครงการหนึ่งเนี่ยก็คือเป็นโครงการบ้านเดี่ยวครับ ชื่อโครงการว่าพิมนาราธรรมศาสตร์ รังสิตนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของ Previllage กันก่อนครับ พอเราผ่านเข้ามาในโครงการนะครับ ก็ด้านหน้าจะเป็นคลับเฮาส์นะครับ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นคอร์ตตรงกลาง แล้วก็มีสระว่ายน้ำอยู่นะครับ แล้วก็ต่อเชื่อมไปกับพื้นที่สวน ซึ่งเป็น buffer ระหว่างแนวของทางด่วนกับแนวของโซนที่อยู่อาศัยครับ สังเกตว่าเขาลงต้นไม้ไว้ให้เยอะมากนะครับ แล้วก็เป็นต้นไม้ใหญ่หมดเลย ตอนที่เริ่มมาถ่ายทำรายการเนี่ยโครงการเพิ่งเปิดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยกิ่งก้านแล้วก็ใบไม้ต่างๆเนี่ยยังไม่ได้เซ็ตตัวดีนะครับ อีกหน่อยตรงนี้เนี่ยน่าจะเหมือนเป็นซุ้มต้นไม้สวยงามทีเดียวครับ กลับมาที่ตัวคลับเฮาส์นะครับ ดีไซน์ของคลับเฮาส์ตรงนี้เนี่ยเขาจะดีไซน์ออกมาเหมือนบ้านไทยสมัยก่อนนะ แต่ว่ามันจะมีความ modern เข้ามาผสมด้วยครับ ใช้แนวของเส้นตั้งนะครับ เส้นสายเนี่ยก็ดูนิ่งๆนะครับ แล้วก็สบายตา ใช้โทนสีที่เป็นโทนสีเทานะครับ หลังคากระเบื้องว่าวเป็นหลังคาปั้นหยา เรียกว่าสวยงามน่าใช้งานทีเดียวครับ ด้านล่างเนี่ยก็จะมีส่วนที่เป็นห้อง co-working space นะครับ สามารถมานั่งทำงานเปลี่ยนบรรยากาศกันได้ ส่วนพื้นที่ชั้น2เนี่ยก็จะเป็นส่วนของฟิตเนสครับ โครงการ Previllage ธรรมศาสตร์ รังสิตเนี่ยพัฒนาบนที่ดินประมาณ 23 ไร่ครับ เป็นทาวน์โฮมจำนวน 250 ยูนิต ความเก๋อีกอย่างหนึ่งของบ้านในโครงการนี้ก็คือบ้านทุกหลังเนี่ยบ้านเลขที่ขึ้นต้นด้วย 99 หมดเลยนะครับ สายมูใครชอบเลขสวยเนี่ยน่าจะถูกใจ ซึ่งเดี๋ยวผมพาไปชมกันต่อ ทาวน์โฮมในโครงการ Previllage ธรรมศาสตร์ รังสิตนะครับ ฟังก์ชันมี 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำที่จอดรถ 2 คัน พื้นที่ใช้สอยรวมทั้งหมด 97 ตารางเมตร อยู่บนที่ดินขนาดเริ่มต้น 18 ตารางวาในราคาเริ่มต้น 2.69 ล้านบาทนะครับ ด้านหน้าเนี่ยเขาก็จะตกแต่งโดยใช้โทนสีขาวคลีนๆนะครับ ใช้เส้นสายตรงไปตรงมานะครับ ดูแล้วก็สบายตาทีเดียวนะ ด้านบนก็จะมีลูกเล่นของการใช้อิฐช่องลมนะครับ เป็นอิฐบล็อกพรางสายตาในส่วนที่เป็นคอมเพรสเซอร์แอร์นะครับ ก็ดูมีความวินเทจนิดๆนะตรงนี้เนี่ยก็จะจอดรถได้ 2 คันนะครับ แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยจะมีส่วนของโครงสร้างชั้น 1 บังขึ้นมาให้โรงรถเนี่ยประมาณสักครึ่งหนึ่งนะ แล้วก็จะมีสเต็ปครับ 2 ขั้นปูกระเบื้องเอาไว้ให้เรียบร้อยเลยนะ เราก็สามารถวางรองเท้าวางร่มอะไรตรงนี้ไว้ที่หน้าบ้านได้เลยครับ เข้ามาภายในบ้านนะครับ space ชั้นล่างเนี่ยความสูงฝ้าเพดาน 2.7 เมตรนะ เพราะฉะนั้นก็จะค่อนข้างดูโปร่งทีเดียวครับ ส่วนนี้เนี่ยจะเป็นส่วน living area โดยปกติแล้วเวลาเราเข้ามาในบ้านที่เป็นทาวน์โฮมนะครับ ส่วน living area เนี่ยก็จะอยู่ติดกับทางเข้าหน้าบ้านเลยใช่ไหมแต่ตรงนี้เขายอมขยับออกมานิดนึงครับ แล้วก็ขยับวางตำแหน่งของบันไดกับห้องน้ำเนี่ยไว้ทางด้านหน้าบ้าน ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวมันช่วยอะไรเดี๋ยวผมค่อยๆ อธิบายทีละส่วนนะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของห้องน้ำกันก่อนครับ ห้องน้ำตรงนี้เนี่ยเขาจะลดสเต็ปลงมา 2 ขั้น เมื่อสักครู่เนี่ยตอนที่เราเดินเข้าบ้านมันขึ้นสเต็ปมา 2 ขั้นถูกไหมตรงนี้ลดระดับลงมา หมายความว่าจริง ๆ แล้วระดับพื้นชั้นล่างนะครับที่เป็นพื้นโครงสร้างกับระดับพื้นที่เป็นพื้นดินเนี่ยมันมี gap กันอยู่นะ ตรงนี้ก็จะช่วยในเรื่องของลดความชื้นที่จะเข้าสู่ตัวโครงสร้างพื้นชั้นล่างได้ด้วยนะครับ และทีนี้พอเราเดินลงมาด้านล่างนะครับ ตรงนี้เนี่ยพอบันไดมันลดสเต็ปลงมา 2 ขั้นนะครับ ก็ทำให้ในส่วนที่เป็นห้องน้ำชั้นล่างเนี่ยมันยังสามารถใช้สอยได้สะดวกสบายนะครับ ตรงนี้เนี่ยศีรษะแบบไม่ได้ชนเพดานตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนที่เป็นสุขภัณฑ์ด้านล่างนะ มีช่องหน้าต่างที่เปิดระบายอากาศบานกระทุ้งออกไปยังโรงรถนะครับ แล้วก็ติดตั้งสำหรับฝักบัวสายอ่อนที่เป็นจุดอาบน้ำไว้ให้ด้วย คือโดยปกติแล้วเนี่ยห้องน้ำที่มันอยู่ใต้บันไดนะครับของทาวน์โฮมเนี่ย ส่วนที่เป็นอ่างล้างมือบางทีเขาจะใช้ที่เป็นไซส์เล็กนะ แต่วันนี้ก็คือเป็นไซส์เต็มตามปกติเลยนะครับ ก็สามารถใช้สอยได้สะดวกสบายนะ แต่ว่าบ้านจริงเนี่ยตรงนี้เขาจะไม่ได้มีตู้ด้านล่างให้นะครับ อันนี้เขาก่อให้ดูในบ้านตัวอย่างนะ เดินมาถึงด้านหลังนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นส่วนที่เป็นส่วนรับประทานอาหารนะครับ ก็จะมีวางโต๊ะรับประทานอาหารขนาดใหญ่ได้ 4 ที่นั่งนะ ด้านหลังตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นประตูบานเลื่อนกระจกนะครับ บ้านจริง ๆ แล้วก็พื้นด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นพื้นเทคอนกรีตเอาไว้นะครับ ลงเสาเข็มสั้นเอาไว้ ในส่วนนี้เขาตกแต่งให้ดูนะในบ้านตัวอย่าง บ้านจริง ๆ ก็คือตัวโครงสร้างจะสุดที่ระยะตรงนี้นะครับ ทีนี้เนี่ยผมอยากให้พาไปดูห้องนี้ครับ ในห้องนี้นะครับเป็นห้องอเนกประสงค์ชั้นล่าง จริงๆทาวน์โฮมในหลาย ๆ โครงการเนี่ยเขาก็มีพื้นที่ห้องตรงนี้นะ แต่ว่าที่ผมอยากให้ดูก็คือเขาค่อนข้างจะกำหนดสัดส่วนแล้วก็ขนาด space ในห้องนี้ให้ใหญ่ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณไม่ทำเป็นพื้นที่ห้องครัวเนี่ยคุณก็อาจจะทำเป็นห้องทำงาน ห้องนอนชั้นล่างก็ได้นะครับ จะมีกระจกบานใหญ่เลยตรงนี้นะครับ ก็ช่วยรับแสงเข้ามาจากด้านนอกนะทำให้ในห้องเนี่ยดูไม่ทึบนะครับ รวมถึงมีช่องหน้าต่างที่เปิดระบายอากาศออกไปด้านหลังบ้านได้ด้วยจริงๆ ห้องนี้มันทำได้หลายอย่างครับ คือถ้าเป็น ห้องนอนชั้นล่างก็ได้นะครับวางเตียง 3.5 ฟุตตรงนี้นะครับแล้วก็ฝั่งนี้ก็อาจจะบิ้วเป็นตู้เสื้อผ้าเป็นมุมเขียนหนังสือเล็กๆก็ได้นะครับหรือว่าจริงๆคุณทำเป็นห้องครัวก็ได้นะบิวเคาน์เตอร์เป็นตัว L ยาวๆได้เลยก็จะเป็นห้องครัวที่ใหญ่แล้วก็ใช้สอยสะดวกสบายนะครับอย่างในบ้านตัวอย่างเนี่ยเขาก็ทำเป็นเหมือนห้องอ่านหนังสือเป็นห้อง living area ที่แยกออกมาจากในส่วนที่ด้านนอกเนาะ ขึ้นมาที่ชั้นบนนะครับตรงนี้เนี่ยห้องแรกที่พามาชมกันก็เป็นส่วนของห้อง Master Bedroom ซึ่งอยู่ด้านหน้าครับตรงนี้เนี่ยกว้างมากๆเพราะว่ามันเต็มความกว้าง 5.7 เมตรของหน้าบ้านเลยนะครับคุณวางเตียงสักประมาณ 5 ฟุตเนี่ยผมว่ากำลังดีนะเหลือพื้นที่หัวเตียงแล้วก็จุดที่ผมชอบก็คือตรงนี้เนี่ยเขาให้กระจกมาเยอะมากนะครับแล้วเป็นกระจกบานใหญ่ทั้งนั้นเลยนะด้านนอกเนี่ยก็จะมีแนวของที่เป็นชายคาหลังคาชั้น2นะครับช่วยบังแสงแล้วก็ช่วยกรองแสงที่จะตกกระทบโดยตรงได้อีกส่วนหนึ่งนะแล้วก็เปิดระบายอากาศออกไปได้ด้วยตรงจุดนี้เนี่ยทำให้ห้องนอนเนี่ยด้านหน้าดูสว่างมากๆนะครับแล้วพอรวมกับความสูงฝ้าเพดานที่ 2.9 เมตรเนี่ยทำให้ห้องนี้น่าอยู่สุดๆไปเลยนะฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นส่วนที่เป็นเหมือนมุมแต่งตัวนะครับแล้วก็มองออกไปด้านนอกเนี่ยตรงนี้เปิดหน้าต่างออกไปได้นะครับแล้วก็จะมีแนวของที่เป็นอิฐช่องลมนะครับด้านหน้าที่ผมพาไปชมกันมาก่อนเข้าตัวบ้านเนาะตรงนี้ก็เป็นมุมที่ทำเป็นสำหรับโต๊ะแป้งได้นะครับด้านนอกเนี่ยก็วางคอยร้อนแอร์นะครับตู้เสื้อผ้าเนี่ยก็ built-in ได้ขนาดใหญ่ๆเลย ในส่วนของห้องน้ำเนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับมีแบ่งพื้นที่ส่วนเปียกส่วนแห้งเอาไว้ให้เรียบร้อยนะก็เตรียมสุขภัณฑ์ที่เป็นอ่างล้างมือเป็นโถสุขภัณฑ์นะครับแล้วก็ฝักบัวกับจุดติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นเอาไว้ให้ด้วย มาห้องนอนด้านหลังครับห้องนี้เป็นห้องนอน2นะแต่เราจะสังเกตว่าเป็นห้องนอน2ที่ขนาดค่อนข้างจะใหญ่ทีเดียวนะครับแล้วก็โปร่งดูอยู่สบายมากๆนะครับตรงนี้ก็วางเตียงเดี่ยวนะครับ 3.5 ฟุตแล้วก็เหลือพื้นที่ปลายเตียงอีกนิดหน่อยนะครับสามารถแบบแขวนทีวีเอาไว้ได้เตรียมปลั๊กไฟเอาไว้ให้เรียบร้อยครับฝั่งนี้ก็ตู้เสื้อผ้านะครับ built-in ได้ขนาดใหญ่ๆเลยเพราะอย่างที่ผมบอกนะฝ้าเพดานสูงมากนะครับชั้น2มีมุมสำหรับโต๊ะทำงานสำหรับเด็กๆด้วยนะ ทีนี้ไปดูห้องนอนเล็กสุดกันครับห้องนอนนี้ก็เหมาะสำหรับลูกเล็กนะครับถ้าสมมติว่าใครมีเด็กๆลูกที่อาจจะยังไม่โตมากเนี่ยก็อยู่ห้องนี้ได้นะครับมีช่องหน้าต่างเปิดรับแสงธรรมชาติเข้ามาจากด้านหลังบ้านได้ แต่ถ้าครอบครัวไหนที่ไม่ได้มีลูกเนี่ยฟังก์ชันห้องนอนเล็กด้านหลังทั้ง2ห้องเนี่ยคุณก็อาจจะดัดแปลงเป็นฟังก์ชันอื่นๆก็ได้นะครับอาจจะเป็นห้องออกกำลังกายในบ้านห้องทำงานนะครับหรือว่าแม้แต่ห้องพระนะครับอันนี้ก็เลือกใช้สอยได้ตามสะดวกเลยนะเกือบลืมพูดไปด้านนอกตรงนี้นะครับก็จะมีส่วนที่เป็นห้องน้ำนะสามารถใช้ร่วมกันระหว่างห้องนอนเล็กทั้ง2ห้องนะครับขนาดของห้องน้ำเนี่ยถ้าเราดูเนี่ยเราจะเห็นว่าค่อนข้างจะใกล้เคียงนะครับกับห้องน้ำใน Master Bedroom เลยนะแบบบ้านนี้นะครับจะมีห้องนอนเล็กด้านหลัง2ห้องนะแต่ว่าถ้าสมมติว่าใครที่อยากจะ combine รวมกันเป็นห้องนอนใหญ่ห้องเดียวเลยด้านหลังเนี่ยเดี๋ยวมี option ให้เลือกด้วยนะครับ ทาวน์โฮมในโครงการนี้มี 2 ออปชันนะครับ หลังแรกที่ผมพาไปชมกันเนี่ยมี 3 ห้องนอนใช่ไหมแต่ว่าแบบนี้นะครับ ฟังก์ชันจะมี 2 ห้องนอนใหญ่เป็น Double Master Bedroom นะครับ กับ 3 ห้องน้ำแล้วก็ที่จอดรถ 2 คัน พื้นที่ใช้สอยเท่ากันเลยนะครับ เดี๋ยวผมพามาชมกันต่อนะสำหรับ Space แล้วก็พื้นที่ใช้สอยชั้นล่างเนี่ยไม่ว่าจะเป็นส่วน Living Area นะครับ ในส่วนที่เป็นส่วนรับประทานอาหาร หรือว่าเป็นห้องชั้นล่างที่คุณอาจจะทำเป็นห้องครัวห้องทำงานเนี่ยก็เหมือนกันกับแบบแรกนะครับ มีส่วนของห้องน้ำด้วย แต่ว่าจุดที่แตกต่างเนี่ยอยู่ที่ชั้น 2 นะ ที่ชั้น2เนี่ยจะมี Double Master Bedroom อย่างที่ผมบอกให้ฟังกันนะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นห้องนอนด้านหลังนะครับ แต่จะสังเกตว่ามันเป็นห้องนอนด้านหลังที่ไม่ได้แตกต่างจากห้องนอน Master Bedroom ห้องนอนใหญ่เลยนะครับ คุณจะวางเตียงแบบ 5 ฟุตเนี่ยสบายๆนะ มีพื้นที่หัวเตียงเหลือนะครับ มีมุมสำหรับเขียนหนังสือด้วย แล้วก็มุมสำหรับที่เป็นมุม closet นะครับ ตรงนี้ก็อาจจะตั้งเป็นโต๊ะแป้งก็ได้นะ ที่สำคัญคือมีห้องน้ำในตัวครับ นั่นหมายความว่าบ้านนี้อยู่ได้2 generation นะครับ รุ่นคุณพ่อคุณแม่อยู่ด้านหน้าบ้านนะ แล้วก็ถ้าลูกโตแล้วแต่งงานเนี่ยแต่งเข้าบ้านก็สามารถอยู่ร่วมกันได้ไม่ต้องออกไปหาที่อยู่ใหม่นะครับ ตรงนี้ก็สเปซกว้างขวางนะครับ อยู่สบายๆรับแสงธรรมชาติเข้ามาจากด้านหน้าบ้านนะ แล้วก็ฝ้าเพดานสูงด้วย เดี๋ยวผมให้ชมภาพบ้านเปล่าจริงๆกันเพิ่มเติมนะครับ เป็นบ้านที่โครงการส่งมอบนะ และเดี๋ยวไปเล่าสรุปความน่าสนใจเกี่ยวกับทำเลของโครงการ Previllage ธรรมศาสตร์ รังสิตให้ฟังกันเพิ่มเติมครับ ที่ตั้งของโครงการ Previllage ธรรมศาสตร์ รังสิตเนี่ยอยู่บนถนนเชียงรากนะครับ ถ้าเราขับรถมาจากแนวถนนพหลโยธินเนี่ยตรงที่ใกล้จุดตัดกับถนนคลองหลวงกับเชียงราก ผ่านด้านข้างของม.ธรรมศาสตร์ รังสิตมาเนี่ยระยะทางประมาณสัก 3.7 กิโลเมตรนะครับ ขับรถตรงมาแล้วก็เลี้ยวเข้าโครงการได้เลย ตรงบริเวณก่อนที่จะถึงจุดขึ้นลงทางด่วนด่านเชียงรากนะครับ นั่นก็หมายความว่าจริงๆแล้วโครงการนี้สามารถใช้ทางด่วนอุดรรัถยาได้สะดวกมากๆนะครับ เราออกจากโครงการปุ๊บเนี่ยเราเลี้ยวซ้ายนะครับไปประมาณ 500 เมตร ถึงด่านเก็บเงินเลย สมมุติว่าคุณขับรถมาจากใจกลางเมืองนะครับ มาจากทางจตุจักรนะ งามวงวาน แจ้งวัฒนะนะครับ ออกมาด้านนอกเนี่ย ก็พอลงเชียงรากปุ๊บ เราก็จะวนกลับรถแล้วก็เลี้ยวเข้าโครงการได้เลยนะครับ เรียกว่าไม่ต้องออกถนนใหญ่เลยด้วยซ้ำไปนะ ตรงนี้เนี่ยก็เลยเป็นข้อพิเศษของทำเลโครงการนี้นะครับ เพราะว่าสามารถใช้ทางด่วนอุดรรัถยาได้สะดวกมากๆครับสำหรับในเรื่องของร้านค้าร้านอาหารต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะกระจุกตัวกันอยู่บริเวณใกล้กับม.ธรรมศาสตร์ รังสิตนะครับ ตรงนั้นเนี่ยก็เป็นฮับใหญ่เลย และถ้าเราข้ามไปทางคลองหลวงเนี่ยก็จะมีไฮเปอร์มาร์เก็ตใหญ่ๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโลตัสคลองหลวง แมคโครคลองหลวงนะครับ สามารถขับรถไปซื้อหาจับจ่ายใช้สอยซื้อของเข้าบ้านกันได้สะดวกนะครับ ใครที่มองหาทาวน์โฮมที่ดีไซน์แตกต่างไม่ซ้ำใครนะครับ แล้วก็ ราคาเนี่ยประมาณสัก 2 ล้านกลางๆ ลองเข้ามาชมโครงการ Previllage ธรรมศาสตร์ รังสิตกันได้นะครับไม่ว่าคุณจะเป็นบุคลากรที่ทำงานในธรรมศาสตร์นะครับหรือว่าโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เนี่ยตรงนี้เดินทางสะดวกมากๆนะครับรวมไปถึงม.กรุงเทพนะหรือว่าจะเป็นกลุ่มคนที่อาจจะทำงานในนิคมอุตสาหกรรมนวนครนะครับเป็นพ่อค้าแม่ค้าที่อยู่ตลาดไทยเนี่ยโซนนี้เนี่ยสามารถเดินทางมาโครงการได้สะดวกมากๆนะครับลองเข้ามาชมกันครับใครอยากให้ The Living by อยู่สบายพาไปชมทาวน์โฮมบ้านเดี่ยวหรือว่าคอนโดมิเนียมที่ไหนลองพิมพ์คอมเมนต์ไว้ได้ด้านล่างนะครับมีโอกาสก็จะไปถ่ายทำรีวิวมาให้ชมกันนะครับก่อนจากการฝากกดไลค์กดแชร์คลิปกด Subscribe Channel กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ